สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ ตอนนี้อ่ามาฮอดโดมครับพี่น้อง โอ้โฮ รถใหม่อีกแล้ว สองคัน
อำเภอบ้านไผ่
โอ้ยก็อยู่อำเภอโกสุมนี่ล่ะ โกสุมนี่ล่ะจ้า
สวัสดีครับ
เจ้าคือบ่ไปไสมาไส
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ากับประกาศก่อน
เออ
เอาแป๊บนึงก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยกันไหม
ยายสิกลับบ้านบ่
ผมมาเพิ่งมาครับ
อ๋อ
ปลาไม่ฝากปลาไม่ใช่
เจ้าสิไปไสยาย
ฮะ
เจ้าสิไปไส
เขาไปใส่แล้วข่อยอันก้นหนานปลาของเจ้าแล้ว
เจ้าคือบ่ไปนำเขา
ก็ปล่อยให้ข่อยเฝ้าบ้านเนาะ
ฮะ
เขาให้ข่อยเฝ้าบ้านเนาะ
โอ้ คือใจ คือถูกใจแท้เดะเฝ้าบ้าน
เล็กน้อยเอาไปเบิดเนาะมันก็
ก็ดีแล้วเนาะ
สำบายไปอีกจัก
<laughs> เอาสอนแล้วเอาคันไหนไป บี เอ็ม บ่
บีเอ็มไปไว้ไว้บ้านขอนแก่น
แล้วเราเอาคันไหนไปรถตู้
แล้ว แล้วก็ขี่รถตู้ไปกับแป๋วแป๋วมาเมื่อเช้า
แป๋วมามื้อเช้า
แป๋วไปไปปุ่นน่ะโนนสังเมื่อคืนพาเพิ่นไป
อ๋อ ซ้อได้บัดนี้
นอนอยู่ขอนแก่น
อ๋อ เอาผู้ใดตำหยังโกก
แต่แต่แล้วผมทำไมเจ้ากินข้าวแล้วบ่
โอ้ บ่ เพิ่งมาฮอด
เนี่ยพอดีตอนเสียกันนะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
เดินทางกี่โมงอ่ะ เป็นหวัดแหม อากาศมันเปลี่ยน
หนาว
ฮะ อุ๊ย สิมีหยังฝากเนาะ มีแต่หวัดนั่นเอาบ่
บ่เอาเด้อ
โอ้ อั่น ลำแพนก็ไปพู้นเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวจะน้อยมากันมาบ่
เอายายบูเดะซะ
บูดก็ไปเนี่ยบ่เห็นยังบูดอยู่เมื่อคืน
เห็นอยู่เลาสิมาจั่งใดบัดนี้
เราเรียกตั้มแล้วเราก็สิมาพร้อมชานชัยเราสิออกไปหาอันชานชัยอยู่
อ๋อเพิ่นสิมารถหกล้อ
จ้ะ
อ๋อ อุ้ย ออกใหม่อีกเดะนี่เนาะ เอ้า พู้นน่ะพี่น้องครับ มาใหม่อีกสองคัน อุ้ย รถ รถแต่ละคัน มีแต่ยักษ์ใหญ่ ออกใหม่ป๊าด เจอกันพรุ่งนี้ วันนี้ก็พักผ่อนหย่อนใจ ยายเลากนหนานผักอยู่ไส ยาย เจ้ากนหนานผักอยู่ไสเกาะ โอ้
คนมันก็คนคิดหน่อยนี้ก็เลยได้คน เตียวผูกว่าบัว
โอ้ มันก็แซ่บแหล้วเนาะ พู้นน่ะ โอ้ มีฮอดต้นกล้วย งานยกเลิก มื้อนี้ก็เลยได้เข้าบ้าน เป็นจั่งบุญ ที่แรกว่าสิบ่ได้เข้าเดะ ข้อยแฮ่งย้าน ข้อยแฮ่งย้านเขาไป อั่น ไปพักบ้านงานเลยซี้แหม ป๊าด คนเมื่อคืนจั่งใด อั่นอัศจรรย์คัก
เนาะ
ป๊าด สองหมื่นบ่อยู่ล่ะเมื่อคืนคน
ซัวแม่นอั่น
สนามกว้างกว้างหั้นแหม
พลังปูนบ่ล่ะ
ลานหญ้าแต่ว่างาม หญ้าสนามเทศบาลสนาม งามคัก
เพิ่นจะออกคนเพิ่นแม่นอั่น แต่มันเฮ็ดงานวิกเนาะ
คันแม่นเก็บบัตรได้อยู่สองล้าน คนป๊าด บัดนี้ร้านขายของบัดนี้ ขายดีหมดซุร้านแหม
โอ้
หมดเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง อู้ เขา เขาดีใจคัก
ปื๊ด
บัดนี้ยามเต้ยลา
ถ้าแต่ถ้าแต่เฮาเอาไปลงงานวิกเพิ่นสิไปเบิ่งให้เฮาจังซั่นเนาะ
โอ้ หนาวเนาะ เย็นเย็นเนาะ บ้านเรา ไปจักโมงแต่ โอ้ บ่ไกลดอกศรีสะเกษ มื้ออื่นเช้าก็ได้
หาโมงแลงโอ้ หาโมงแลง
ประชุมลำเพลินโชว์ทั้งหมดบ่ อืม
ทุกแผนกว่าซั่น
ลำเพลินโชว์
สิได้ไปประชุมเขาตัวเขาอยู่นำเพิ่น มื้อคืนก็เหงา
หยังเกาะ
มื้อคืนก็เหงาอยู่กับยายสองคนยายก็เทิงเฮียน
ไอ้แป๋วนอนไสซั้น
ยายไม่ยายแป๋วก็ไปแล้วก็กลับมาว่าตีสี่ตีห้านี่ เขาก็นอนในนี่ไม่ยายแป๋ว เขาไปนอนหัวจะเขาไปนอนนอนอยู่
น้องตามาเนาะ
เดี๋ยวจะมา
อู้ยลัดมานี่พู้น
หลับมานี่หลับหลับมานี่
เอามาลามันนี่ มาหนีติมือเต้าเราก็ซื้อสวยๆค่ะ
มา ตาเป็นยาก
ไปอีกจักมื้อบัดนี้ ไปอีกจักมื้อ
หอดวันที่โอ้ยยาวเลยเนี่ย
เออ ป๊าด ลำเพลินโชว์ก็ไปยาว
บ่ยาวก่อน
ก็ลงกรุงเทพแม่นบ่
ขึ้นไปมันบ่เข้ากับไปพักยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าสองมื้อแล้วก็ไปงานอยุธยาแล้วก็จังไหลลงมา
อือ อือ อะไร
ป้าแป๋ง
มากินข้าว
สวัสดียาย
จ้า มา
ซุปหน่อไม้ไหม กินข้าวก่อนไหม
ลูกหน่อไม้
ข้อยบ่ทันหิว ข้อยกินกาแฟมื้อเช้า เอ้า คือลมหนาวฮึ
หนาว
ลง
ถ้าข่อยนอนนี่ข่อยเปิดประตูยังหนาวขนาดปิดประตูยังหนาวอยู่
กระแป๋งมีไหมเพื่อนมีแต่กะละมังอะ
เฮ็ดหยังก่อน
จักนำเลา
เอาไว้ใส่น้ำยาล้าง
มีแต่กระแป้งเลยล่ะมีแต่กระคูอันเดียวแหม
มันไงครูเฮาแหมครูเฮาแหม
นั่นเด้คุคุขาวคุ
เนี่ย มีแป๋วแล้วล่างอยู่หมู่บ้าน นี่นี่นี่ไปนี่
ดูดิ
มากินข้าวก่อน
มากินข้าวกับยายก่อน
แต่
โอ้ก็เลยอาบน้ำอยู่เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนยาย
เนาะ
แปรงฟันก่อนนะ
แล้วเราก็มากินน้ำกัน
โอ้ค่อยไปอาบน้ำอยู่
จะ จักหน่อยสิกิน
ไป ไปเลยอายกันแค่ไปกินน้ำยายนะ
นั่นหนูมา
ข้อยละบ่ทันหิว
ลมเย็นเนาะ
อืม
สิหนาวหนาวเนาะ ผู้ใดหนาวคือข้อยบ่
มันก็เย็นอยู่นะ
ลมหนาว
เออ ลมหนาวเดะนี่
อืม
ให้มันหนาวแหน่เถาะ ร้อนว่าซั้น
เออ
หนาวมากสิห้องได้ล่ะ
บ่ร้อนแหล้วข้อยขึ้นรถตู้ข้อยเปิดกระจกหน่อยหนึ่งข้อยก็นอนเท่านั้นล่ะ อุ่นว่าซั้น
อาจจะมากินเนี่ย
เอออาบน้ำก่อนกินก่อน
กินข้าวแดง
ข้อยก็สิอาบน้ำ
ก่อนก็สิอาบน้ำก่อนกินก่อน
ขี้คร้านเมือห้องก็สินอนในรถนี่ล่ะ <laughs> หนึ่งเมือห้องเราก็ต้องปัดต้องถูต้องกวาดต้องหยังใหม่หั้นนะ
จ้างแม่บ้านเตี้ย
โอ้ พอกะเทินมื้อเดียวหนึ่งเนาะ มื้อเช้าก็เดินทางแล้วแหม
จ้างแม่บ้านเตี้ย
แต่คนขับรถก็บ่มีเงินจ่ายเขาอยู่นี่
<laughs> เมื่อเขากินเมื่อเขาสิกินเขาบ่ลง
ถ้ากันน้ำไม่มีเนาะ
คนคนขับรถสิกินเขาบ่ลงดิ
เอาไปรับใจก่อนค่ะ
อย่ามาเว้าความความจริงต่อหน้ากัน
เราแล้วก็ติดหนีไม่เนี่ย
ไป
เดี๋ยวเขาไปอาบน้ำ
จะบ่บ่กล้าจ่ายมันไว้ดอกจักสิบเดือนย้าน ขับได้สามเดือนเพื่อนกูไปอยู่กับเมียก่อนนะ
เออย่านทั้งนี้ติ
เออ
อยู่ไปเรื่อย
เอ้า พ้อกันใหม่พี่น้อง
ย่ายก็บ่ได้อันเฮ็ดปลาอันลูกไข่เอ้ยปลาคอให้เด้
อืมก็
จะกินอ่อมปลาข่อเนาะ ปลาข่อน้อยแหม
ปลาคอแห้งไหม
ปลาข่อแบบว่าปลาข่อ อั่น อีนี่แหม
ทำนี่วะ
เออ
มันก็เลยมาทำ
ปลาข่อ อ่า
ๆเอาหน่อย
มา
ปลาข่อนาน่ะแหม
ปลาคอลูกคอกกันบ่
บ่แม่น
ก็พ่อดีๆมันว่าก็
เออเออเออ
ปกติมันเดี๋ยวเอามาอยู่นั่นจะเจ้าเห็นแต่ออมซุป
บ่ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าเด้อยายเด้อ
บอกเนี่ยแต่
มื้ออื่น โอ้ ยายแตก็ไปแล้วมื้ออื่นเช้า
นี่
เออ นั่นล่ะอ่อม
นั่นแหละบ่
บ่แม่นอันนี้
เอามาเดี๋ยวนี้แหม่มันคนยังใช้เอามาจากบ้าน
โอ้
อืม
แม่นนั่นหลับปากมา
เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ พี่น้องสวัสดีครับ
สองถุงนี่แต่